สวัสดีครับ วันนี้พบกับเกม Land vs Sea เป็นบอร์ดเกม puzzle นะครับ เล่นได้ตั้งแต่ สองถึงสี่ คน ใช้เวลาการเล่น สี่สิบ นาที และอายุ สิบสี่ ปีขึ้นไป คอนเซ็ปต์ของเกมนี้นะครับ ถึงจะบอกว่า สองถึงสี่ คนนะ แต่คอนเซ็ปต์ของเกมเขาใส่ไว้ตรงนี้นะ เห็นไหม ถ้า สอง คนจะเป็น head to head นะครับ คือตัวตัว สาม คน asymmetric แข่งกัน และ สี่ คนเป็นทีมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีการเล่นกันดีกว่า มา อุปกรณ์ครับ เปิดมาฟึบ ก็จะพบคู่มือนะครับ แล้วก็คู่มือเนี้ยเขาจะเล่นกิมมิกไว้นิดนึงนะ ผมว่าประทับใจตรงนี้ เขาบอกว่าคุณเห็นความแตกต่างระหว่างปกกล่องกับคู่มือหรือเปล่านะครับอ่ะ ความแตกต่างคืออะไรมาดูกันฟึบนี่เรามาเทียบกันเลยนะ ถ้ามองมันผ่านอย่างนี้เหมือนภาพต่อกันได้ไหมสวยๆนะ แต่จริงๆแล้วนี่ฮะเขาก็ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงนี้ครับ ให้ดูครับ นี่ฮะ photo hunt ครับ photo hunt เออขยับมานิดนึงนะ ลองดูมีอะไรต่างไหมนี่ กับตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้กับตรงนี้ อ่า อ่า แล้วก็ ตรงนี้ก็ต่างนะครับ นี่นี่นี่ผมขยับลืมดูกล้องนะ นี่ก็ต่าง นี่ก็ต่าง อะไรเงี้ย ก็จะมีความแตกต่างเล็กน้อยใน ปก บอร์ดเกมกับคู่มือนะ ให้เรารู้สึกว่า เอ้ย เออ เนี่ย แค่เปิดตัวมาเนี่ย ความใส่ใจเล็กๆก็น่าสนใจแล้วนะครับ อุปกรณ์ข้างในก็จะมีแผ่น tile สำหรับการได้เล่นภาคเสริมนะ อ่า มีโทเค็นนะครับสำหรับเล่น สอง คน สาม คน สี่ คน scoreboard แล้วก็ตัวของแผ่น tile ทั้งหมดนะครับ ตัว scoreboard เนี่ยเขาจงใจให้ทำสลับด้านนะ เพราะว่าเวลาเรามาเล่นเนี่ยต้องมาหันฝั่งนี้มาเล่น มันก็จะกลายเป็นสกอร์แต้มเล่น แล้วก็มี อธิบายรายละเอียดในการเล่นสั้นๆไว้ด้วยนะ ว่า Land ปะทะ Sea เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตอน setup แล้วก็วิธีเล่นกันดีกว่าครับ โอเคครับ นี่คือการ setup ของเกมนะครับ ว่าจะมีตัวนี้นะครับ คะแนนนะครับ มีตัวแผ่น tile วางสองกองเท่าๆกันนะ มีตัวของ Whirlpool นะครับ หรือ Volcano ไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็แผ่น Starting Tile นะครับ แต่เวลาเล่นจริงผมจะเคลียร์ออกก่อนนะ เพราะว่าเกมนี้ใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะมากนะครับ และจากนั้นนะครับ ผู้เล่นนะครับ จะได้ทำการ draft แผ่น tile นะ คนละหนึ่งแผ่นนะครับ โดยห้ามดูด้านหลังนะครับผม หยิบไปสลับกันคนละแผ่น สมมุติว่าเขาได้คนละสองแผ่นแบบนี้ ก็พร้อมที่จะเล่นแล้วนะครับ โอเค จากนั้นผมจะเคลียร์นี่ออกไปก่อนนะ มันต้องอยู่ไกลๆเลย เพราะว่าใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมขอวางไว้มุมตรงนี้แล้วกันเนาะ ส่วนนี้นะครับ ผมก็จะวางไว้ไกลๆเลย ทุกคนจะได้เห็นของการเล่นทั้งหมดจริงๆนะฮะ โอเค นี้ก็ setup เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเล่นแล้ว วิธีการเล่นเกมนี้นะครับ เราจะมีทั้งหมดขั้นตอนหลักๆ ทั้งหมด ห้า ขั้นตอนนะ เดี๋ยวผมหยิบ rulebook ให้ดู rulebook จะระบุไว้ว่าขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ คือการวางแผ่น tile นะครับ เลือกด้านไหนก็ได้นะ มีสองด้าน ทำการวางตามเงื่อนไขคือแผ่น land ชน land Sea ชน Sea นะครับ จากนั้นถ้ามี Action Play Again หรือ Steal นะ ให้ทำนะครับผม แล้วก็ถ้า Complete Area ได้เมื่อไหร่ให้สกอร์ โดยเกมนี้นะครับ Land Complete Land ได้แต้ม Sea Complete Sea ได้แต้ม แต่มันจะมีสัญลักษณ์บวกอยู่นะ สัญลักษณ์บวกแบบเนี้ย ตัวบวกแบบเนี้ย บวกแบบเนี้ยครับ คนที่ทำให้เกิด complete จะได้แต้มแทน จากนั้นก็มาวาง waypoint สำหรับภาคเสริมนะครับ ถ้าเราจะเล่นตัวเสริม และสุดท้ายก็คือจั่วแผ่น tile ให้นับเป็นสองแผ่นอีกครั้งหนึ่ง แล้วผลัดกันเล่นจนกระทั่ง แผ่น tile หมดก็จะจบเกมนั่นเองครับ ใครคะแนนมากกว่าชนะสำหรับโหมดหลักการเล่นนะ โอเค คราวนี้เรามาเริ่มเล่นดีกว่านะ เริ่มจากฝั่ง land ก่อนเสมอนะ โอเค land ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เขาก็ลงแผ่น tile ของตัวเองไปฮะ ปั๊บ มีโบนัสด้วยนี่นะ ไม่เอา เอาเรื่องโบนัสดีกว่า ปึ๊บ ลงนี้ปุ๊บ มีรูปนี้ฮะ แสดงว่าเขาจะเล่นเล่นอีกครั้งหนึ่งครับ ผมขอหยับไปสูงๆหน่อยเนาะ เล่นอีกครั้งนึงคืออีกแผ่นหนึ่งมาวางครับ ซึ่งผมก็สบายๆฮะ ปิดนี่ฮะ ปั๊บ อ่าโอเค เสร็จปุ๊บก็จั่วสองแผ่น tile กลับมา จบตา ตาคนถัดไปครับ คนทะเลนะ ทะเลก็ ทะเลทำอะไรดี ทะเลก็ปิดทะเล ทะเลก็ปิดทะเลครับ ปึ๊บ หนึ่งแผ่นแล้วได้โบนัสครับ เล่นต่อ ซึ่งเราก็จะใช้แผ่นนี้ในการปิดทะเลครับ นี่ จบแล้วนะครับ หมดเหมือนกันก็จั่วสองแผ่น tile กลับมาเหมือนกันฮะ โอเค ตา land ครับ land ก็ เอ่อ land เอาอะไรดี เอานี่ไม่ได้ อยากปิดตรงนี้แล้วจะได้คะแนนนะ เราจะปิดยังไงดี นี่ปิดตรงนี้ดีกว่า นี่นี่นี่ปิด ป๊าบปิดเข้าไป ตรงนี้ แต่ยังไม่ครบนะขาดรูนึงครับ ก็จั่วแผ่น tile กลับมาก่อน ส่วนฝั่ง Sea ก็ มี x หนึ่ง x นะ น่าให้เขาดีไหมล่ะ ก็ให้ไม่ได้ครับ เรายอมให้ไม่ได้จริงๆ เราก็จะเปิดน่านน้ำเข้าไป เอออย่างนี้ ก็ให้เขาเลยเนี่ย ไม่ได้ ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม เราต้อง ต้องเปิดให้มัน ถ้าอย่างนี้เราก็ได้ประโยชน์ แต่เราจะเอาประโยชน์ไปอยู่ฝั่งเราดีกว่า นะ เป็นน่านน้ำปิดดีกว่าครับ ตรงนี้ดีกว่า นี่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  อ่ะ โอ้ ตรงนี้ก็ไม่ปิดอีกอะ ก็เปิดกว้างอีก แต่เดี๋ยวเราเชื่อว่าเขาจะ เขาจะปิดน่านน้ำเราตรงนี้แน่เลย อืม ผมว่าผมลงตรงนี้ดีกว่าแหละ นี่ฮะ ตรงนี้ครับ ปึ๊บ ให้น้ำน้ำมันเป็นน้ำนั้นปิดตรงนี้ไปก่อน จบ แล้วก็จั่วครับ โอเค คนนี้ก็มาปิดน่านน้ำครับ ปั๊บ พอปิดตรงนี้ปุ๊บ สกอร์แต้มครับ เพราะมัน complete แล้วฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้หกแต้ม บวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ดครับ land ก็ขึ้นไปเจ็ดแต้มเลยทีเดียวเลย อ่า แล้วก็จบตาครับ จั่วมาปุ๊บ C นี่ก็ยังปิดไม่ได้นะ นี่ผมมีแผ่นนี้ ผมจะปิดอันนี้ดีกว่า ปั๊บ โอเค อันนี้คือเกิดคอมพิวแล้วเหลือรูนี้รูเดียวไม่รู้จะปิดได้ไหมนะ ก็จั่วแผ่นไทล์มาครับ ปุ๊บ อ่า คนนี้มีโบนัส ยังไงก็ต้องใช้โบนัสแหละ โบนัสเอาไปทำตรงไหนดี อ่า โบนัสตรงนี้ดีกว่าไหม นี่เรา ปึ๊บ นี่ฮะ อยากปิดแล้วฉันเชื่อมต่อให้เลย ทะเลกว้างใหญ่มานี่เลยฮะ และได้โบนัสวางอีกแผ่นหนึ่งด้วยครับ ซึ่งเราก็จะวางแบบ แบบนี้ครับ ไม่ได้ แบบนี้วางไม่ได้ แบบนี้ล่ะ อ่า แบบนี้วางได้ครับ แบบนี้เนี่ยก็ยัง ยังเป็นเปิด เปิดกว้างตรงนี้อยู่นะ ถือว่าได้เปรียบครับ เพราะว่าทาง ทาง C เนี่ยก็ยังได้คะแนน อาจจะดูได้คะแนนเยอะมาก แต่ว่ามันไหลมาไกลนะ มันปิดไม่ได้นะ ปิดไม่ลงนะครับ C เนี่ยต้องหาทางปิดตรงนี้ หรือว่าพยายามไปเปิดแม่น้ำใหม่นะ ที่มันแบบไม่ได้แบบเนี้ย ไม่งั้นเขาก็จะไม่ได้แต้มสักทีนึง เขาก็จะโดน โดนทางนี้จี้ไปอยู่นะ อันนี้ผมก็ปิดตรงนี้ดีกว่า อ่ะก็จะเหลือแค่รูนี้รูเดียวแล้ว ถ้าไม่โดนตัดแล้วก่อนซะก่อนนะ โอเค ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเขามาช่วยอย่างเงี้ย ก็สบายใช่ไหม เขาจะไม่ช่วยอยู่แล้วครับ เขาก็ต้องแกล้งต่อไป แกล้งนี้ไม่ได้วะ แกล้งนี้ได้ไหม นี่ แกล้งนี้ นี่ อย่างเงี้ยครับ เขาก็จะให้เปิดหน้าน้ำไปอีก เห็นไหม อ่า เกมนี้มันเป็นเกมแกล้งกัน คือมันแข่งกันทำแต้มอ่ะ ดังนั้นถ้าเราอ่ะรู้จังหวะที่เราจะแกล้งเพื่อนหน้าน้ำทะเลมันได้เยอะมากไหม แทบทุกแผ่นเลยเป็นของทะเลหมด เขาก็ต้องมาตัดตรงนี้ครับ ส่วนทะเลก็ต้องหาทางแก้เกมให้ได้นะว่าจะทำยังไงให้ ให้เขาสามารถที่จะเล่นต่อแล้ว แล้วปิดทะเลได้ ไม่งั้นก็ไม่จบของเขาเหมือนกัน มันยิ่งลามยิ่งยาวไปเรื่อยๆเนาะ โอเค อันนี้เขาก็เล่นตรงนี้ก่อน ปั๊บ ต้องยอมฮะ ยอมปิดตรงนี้แล้วให้โบนัสแต้มตรงนี้ครับ จั่วแผ่นท้ายกลับมาครับ ปึ๊บ อ่า ทาง ทาง ทางบกก็ยิ้มแล้ว ผมมานี่เลย ป๊าบ นี่ได้แต้มเยอะเลย เดี๋ยวเขาปิดคอมพิวเมื่อไหร่เขาได้แต้มมหาศาลครับ ปึ๊บ ส่วนทะเลก็ ลงตรงนี้ได้ไหม อันนี้ถ้าอย่างเงี้ย เรายอมให้เขาเลยนะเนี่ย คือแผ่นใหญ่ แต่ว่าเราได้เล่นต่อครับ ผมถือว่าผมคุ้มนะ แต่ว่า อยากปิดมากเลยรูเนี้ย เดี๋ยวก่อนนะ หาก่อน เผื่อมี นี่นี่นี่ปิดได้ โอเค อันนี้ปิดได้ครับ ยอมฮะ พอปิดตรงนี้ปุ๊บนะครับ ทะเลปิดแล้วครับ ทะเลปิดหมดแล้ว มาคิดแต้มกันดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มี X ไหม สิบหก นะครับ ทะเลได้สิบหกแต้มครับ ขึ้นมาพรวดพลาดเลยนะ เพราะว่าทะเลก้อนใหญ่มากครับ เอ้ยสิบหกหรือสิบเจ็ดอ่าสิบหกถูกแล้ว อันนี้ไม่เกี่ยว สิบหกแต้มครับผม แล้วก็จบตาครับ งั้นเกมนี้ต้องมาตัดให้ดีนะ ไม่งั้นก็เราจะเป็นอย่างนี้แหละ อ่า ส่วน land ก็ land มี land สามไหม มีแต่ land สองอะ ปิดไม่ได้ อ่า งั้นปิดอันนี้ก่อน เอาแต้มก่อนดีกว่า นี่ลงเล่นอีกตาหนึ่งครับ ปุ๊บ ได้เล่นอีกหนึ่งครั้งครับ ซึ่งเล่นอันนี้ฮะ นี่ลงตรงนี้ครับ ปั๊บ complete ครับ หนึ่ง สอง สาม ได้สามแต้มครับ แต่ทะเลก็ได้เหมือนกันเห็นไหมฮะ ทะเลก็ได้อีกสองแต้มครับ เพราะว่าทะเลปิดพอดีนะ เป็นหน้าน้ำปิดเหมือนกัน ปิดแบบเล็กๆเลย เป็นแอ่งเล็กๆเลยครับ จบปุ๊บก็จั่วสองแผ่น ตาทะเลแล้ว ทะเลแต้มนำอยู่ตอนนี้นะ เพราะว่าทางบกช่วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าทะเลจะเล่นดีๆเนี่ย ทะเลก็ต้องไม่ซีเรียสมากในการที่จะปั่นแต้มแล้ว เขาต้องเล่นสาย steal แต้มแล้ว เขาลงตรงนี้ครับ ให้ complete ปิดแต่เขาได้โบนัสเล่นอีกครั้งหนึ่งฮะ ซึ่งเขาจะไปเล่นอีกครั้งหนึ่งตรง ตรงไหนก็ไม่ดี <laughs> ตรงไหนก็ไม่ดีเลย เพราะว่ามันเป็นหน้าน้ำเปิดหมดเลย อืม ผมเล่นอันนี้ก็ได้แต้มเดียวเอง เอ้ยได้สี่แต้มเลย อันนี้ อ่ะผมช่วยปิดให้เลยนี่นี่ ปิดให้ครับ ก็ complete ฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้เก้าแต้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแต้มครับ เป็นสิบเก้าครับ ส่วน C ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้สี่แต้มครับ เป็นยี่สิบสองครับ จบ ก็จั่วสองใบ อ่า ตาบกครับ บกก็ บกก็วางแผ่นนี้ไปฮะ ปึ๊บ โอเค แล้วก็จบตา ส่วน land ส่วน C นะ C ก็ C ก็ช่วยปิดให้ นี่ นี่ ปิดให้ยังไงคุณก็ไม่ปิดตอนนี้หรอก เพราะ X มันเยอะ เราเพิ่ม X ให้ครับ เพราะเราจะสกอร์ X ด้วยเหมือนกันนะ อืมฮึ นี่เปลี่ยนปอดตรงนี้ จบตาครับ land land ปิดได้ไหม ปิดไม่ได้ใช้สามแผ่นทาย อันนี้ใช้สองแต่ขโมยได้ อันนี้ดีกว่า นี่ฮะ ได้ steal ครับ ไอ้ได้ได้เล่นอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่ steal แล้วก็ปิดตรงนี้เลย ได้ไหม ไม่ยังไม่ได้ฮะ นี่ก็เปิดกว้างอีก ลงตรงนี้ครับ จบ เปิดสองแผ่น เล่นไปเล่นมาจะหมดกองแล้วนะเนี่ย โอเคครับ ตาคนนี้ก็ ถ้าลงอันนี้เขาจะได้ปิด น้ำจะสกอร์แต้ม แต่ว่าเราจะไม่อยากให้เขาสกอร์ เราก็ต้องเปิดเนาะ เปิดแม่น้ำครับ ตรงนี้ไปครับ จบ ถ้าเปิดแม่น้ำรูเดียวน่ะ ประกันฉันไม่อยู่หรอกนะ นี่ฮะ เอ้ย ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ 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 เดี๋ยวก่อน มีปะ ไม่มี โอ้โห ไม่มีแผ่นไทล์ที่ปิดน่านน้ำได้ด้วยฝั่งเดียว ไม่เป็นไร เอาไปปิดอย่างอื่นก็ได้ หาทางปิดน้ำน้ำให้ได้เนี่ย เพราะน้ำมันไหลยาวมาเยอะมากตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็เล็ก แอ่งนี้ก็น่าจะยากอยู่ แต่ก็ได้อยู่ฮะ มาเป็นแอ่งน้ำนี่ก็ได้ ปึ๊บปิด จบครับ อืม นี้ก็ อยากปิดน้ำตัวเองแต่มันไม่ได้ นี่ไงแผ่นนี้ได้ นี่ปิดไหม อ่า นี้สวยฮะ คือไม่ได้ปิดน้ำตัวเอง แต่ว่าอย่างน้อยๆก็ steal ได้ด้วยฮะ steal มาครับ steal นี้ จบ อ่า แล้วก็ตาคนนี้เหลือแผ่นเดียว อ่า แผ่นเดียวปิดยังไงดี ปิดนี่เหรอ ถ้าปิดเนี่ยเขาได้สกอร์เลยนะ เพราะว่าเขาครบแล้ว ไม่เอาครับ อันนี้ปิดน้ำนี่ก็ปิดไม่ได้ ไม่มีให้ปิดอ่ะ อืม ปิดอย่างนี้ก็ได้ ปึ๊บ ถ้าปิดอย่างนี้เขาก็ได้สกอร์อีกไม่เอา แจกแต้มทะเล ไอ้แจกแต้มบกไม่เอาเดี๋ยว อืม อืม ปิดอย่างนี้ก็ได้ครับ จบครับ จั่วสองแผ่น จบแล้ว โอเค ขโมยอีก อ่ะ มาตรงนี้ครับ ปึ๊บ ได้ขโมยฮะ ขโมยแผ่นหนึ่งครับ อันนี้ได้ steal นะ แล้วก็ปิดด้วยครับ หนึ่ง สอง สาม ได้สามคะแนนครับ ยี่สิบสองเท่ากันแล้วครับ แล้วก็จบตา คนนี้เหลือแผ่นเดียวอีกแล้ว ก็เป็นแผ่นเดิมด้วยที่มันปิดไม่ได้เนี่ย เอ้ย ได้แล้วนี่หว่า จะไหลไปเรื่อยอีกแล้ว เนี่ยฮะ แม่น้ำเนี่ยมันจะยากตรงนี้ครับ มันจะไหลไปเรื่อยๆฮะถ้าเราไม่มีแผ่นน้ำปิดนะ มันก็จะไหลไปยาวไปเรื่อยๆเลย ต้องยอมเนาะ มา ยอมตรงนี้ก็ได้ ปึ๊บ ถ้ายอมมาเปิดสองรูเราไม่เอาดีกว่า เราจะไม่ยอมเปิดสองรู เราจะเล่นอันนี้ ปิดให้เขาอีกไม่เอา อืม อ่ะ วางตรงนี้ จบครับ เขาให้หยิบทีละแผ่นนะ จริงแล้ว แต่ผมขี้เกียจนะ ผมว่าหยิบทีเดียวสองแผ่นเลย อันนี้ก็บานออก เอ่อ ไม่จำเป็นก็ได้นะ อันนั้นสล็อตเดียว สล็อตเดียวคืออันนี้ป่ะ เยี่ยมครับ ตรงนี้ครับ complete ฮะ โอ้ เขาก็ได้แต้มฮะ เอา เอาบกก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้เก้าคะแนน แล้วก็มี X อยู่ในนี้ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม คะแนนครับ ยี่สิบสอง บวก สิบสาม เป็น สามสิบห้า ครับ ส่วนน้ำก็ปิดเหมือนกันฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้สี่คะแนนครับ เอาล่ะ ยี่สิบหก ต่อ สามสิบห้า ครับ เสียเปรียบซะแล้ว อ่ะ ลงอันนี้ฮะ น้ำปิดสักที ปุ๊บ น้ำคอมพลีทแล้วครับ นับแผ่นยังไงดีเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า หก หกแผ่นครับ ใช่ไหม ใช่ หกแผ่น มัน มันทะเลมันปิดอย่างนี้ หกแผ่นก็จะได้ หกคะแนน บวก เจ็ด แปด เก้า ได้ เก้า คะแนนครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้ เก้า สามสิบห้า เท่ากันเลยตอนนี้ จบแล้วจั่วแผ่นหนึ่ง ฟึบ ก็ประมาณนี้ฮะ สำหรับตัวของการเล่นนะ เพราะว่าแผนที่มันค่อนข้างจะเต็มแล้ว ก็เกมก็จะประมาณนี้แหละ วางกันไป วางกันมา ดักกันไป ดักกันมานะครับ เพื่อให้ได้คะแนนสูงสุดนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูโหมดอื่นดีกว่าว่าเกมมันเล่นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราอธิบายจากในภาพที่เราเล่นอยู่ค้างไว้เนี่ยนะ เป็นโหมดอื่นไปเลยดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวให้มาดูตรง อ่า โหมดด้านนี้ Mountain กับ Coral แล้วก็ Caravan กับ Ship นะครับ มีสองอันนะ โอเค เราเอาอะไรก่อนดี เอานี่ก่อนแล้วกันครับ Mountain กับ Coral นะครับ Mountain กับ Coral เนี่ยเขาจะบอกว่าเมื่อไรก็ตามที่ภูเขาชนภูเขานะ จะได้สองแต้ม จะได้สองแต้มนะครับ เป็นตัวอย่างเห็นไหม ภูเขา ภูเขา ภูเขาก็ได้สามแต้ม เป็นการได้แต้มสะสมไปเรื่อยๆ เช่นภาพนี้ นี่อันนี้ เจอกันสองอันใช่ไหมครับ ติดกันก็จะได้สองแต้มอย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้หนึ่ง สองแผ่นแรกได้สองแต้มก่อนว่าอีกทีได้อีกสามแต้ม เมื่อไรก็ตามที่แผ่นในตัวปะการังมันต่อๆกันเรื่อยๆครับ มันก็จะได้แต้มสะสมไปเรื่อยๆ ภูเขาก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าภูเขามันสามารถเชื่อมต่อกันได้นะเห็นไหม เนี่ย มันเชื่อมต่อไปเรื่อยๆครับ ก็คะแนนขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่า อย่างอันเนี้ยไม่ต่อกันเห็นไหม ก็ไม่ได้ ก็ต้องหมุนหมุนมุมองศาให้ดีในการได้คะแนนตรงนี้นั่นเองนะครับ อ่า ในบอร์ดมีภูเขาไหมเนี่ยภูเขาเงี้ยได้สองแต้มอย่างเงี้ย แล้วเกมนี้จะให้กับคนเจ้าของภูเขาเท่านั้นนะพูดง่ายๆคือภูเขา land ก็จะได้ ปะการังนะครับผม sea ก็จะได้นะครับ เป็นการแข่งแบบโดยตรงเลย อันที่สอง Caravan and Ship ครับ Caravan and Ship เนี่ยครับเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราวางแผ่น tile นะ ไปติดกันกับใบเก่านะครับ เช่น อ่า ทำให้มันเกิดการต่อเนื่องกันนะ ก็จะได้แต้ม เช่นอันนี้ เรือกับเรืออย่างเงี้ย ก็จะได้สองแต้ม หรือคาราวานต่อคาราวานนะ ผมมีภาพไหมนี่เรือต่อเรือนะครับ คาราวานต่อคาราวานมีไหม ไม่มีเนาะ เออ ผมวาง tile ไม่เจอคาราวานต่อคาราวานเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็นเรือนะแล้วแล้วแต่ด้านนะว่าจะมีอะไรนะครับ ก็จะได้สองแต้ม ส่วนตัวนี้เขาจะบอกว่าในตอนจบเกมครับ ให้ดูว่าใครมากกว่ากัน อ่า จากอันนี้ตัวอย่างนี้จะบอกว่าถ้าเรือมากกว่า คาราวานให้คิดแต้มรวมไปที่ สี่ นะครับ ประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าคาราวานมากกว่าให้คิดที่ land โอเค ประมาณนี้ครับ งั้นมาตอนจบเกมมันจะดูเป็น unit ว่าแผ่น tile ที่เชื่อมต่อกันนะครับ สูงสุดที่มันเจอกันได้กี่อัน อย่างเนี้ยนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อแผ่น tile ไปเรื่อยๆอะว่ากี่แผ่นนะ ที่เจอต่อเนื่องกัน กรุ๊ปที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ใครมากกว่า เรือมากกว่า sea ได้ คาราวานมากกว่า land ได้ แล้วก็นับผลรวมของทุกแผ่นรวมกัน อย่างเงี้ยแผ่นต่อกันกี่แผ่นก็ได้คะแนนเท่านั้นไป อันนี้คือ Caravan and Ship นะครับ ต่อไปครับ Waypoint ครับ มาดู Waypoint กันครับ Waypoint นะจะบอกให้เอาแผ่นเนี่ยไอตัวเนี้ยเอามาเพิ่มนะ แล้วก็เวลาเราเล่นเสร็จนะครับ อ่า หลังจากเราวางแผ่น tile เสร็จ สกอร์เสร็จปุ๊บ phase ที่สี่ที่เราคุยกันอ่ะ เราจะได้วาง waypoint นะ ถ้าเรายังไม่เคยวาง อ่า วางไปที่ไหนครับผม ให้วางไปที่ land หรือ sea part ที่เป็น open tile คือยังไม่ปิดนั่นเอง อ่า ซึ่งต้องไม่มี waypoint มาก่อนด้วยนะ จากนั้นนะครับ เมื่อไรก็ตามที่ waypoint นะครับ ของทีมนะหรือของตัวเราเล่นคนเดียวเนี่ยนะครับ complete area เนี่ยก็จะได้เอากลับมา จะได้หนึ่งแต้มด้วย หรือแผ่น tile นั้นรอบๆด้วยหก tile อย่างในตัวอย่างรูปนะครับ อันนี้วางปุ๊บ complete พอดีก็จะได้อีกหนึ่งแต้ม แล้วเอากลับมาใช้ได้ใหม่ด้วย เป็นแต้มเล็กๆนะครับ ส่วนตัวนี้ อันเนี้ยโดนล้อมรอบเห็นไหมครับ อ่า แต่ land เป็นคนทำนะ คนที่ล้อมรอบเขาจะได้แต้มเห็นไหมครับ คือไม่สนใจนะว่าใครจะเป็นคนนั่น Sea complete ได้ถอนกลับก็ได้หนึ่งแต้ม แต่ถ้าเป็นกรณีนี้นะครับ land เป็นคนวาง ปิด complete ได้นะครับ ล้อมรอบได้เหมือนเหมือนกินหมากอะ่ะ ก็จะได้แต้มไป พูดง่ายๆก็คือ ใครก็ตามที่เป็นคน return waypoint ครับ จะสกอร์แต้มหนึ่งแต้มนั่นเอง อ่า ก็ขึ้นกับว่าตอนนั้นอ่ะใครเป็นคน return กลับไปได้นั่นเองครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวเสริมนะ โอเค คราวนี้เล่น สามถึงสี่ คนต่างกันยังไงครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเนาะ ตัวของ อ่า การเล่น สาม คนมันจะเพิ่มอีกอันหนึ่งขึ้นมาคือตัวนี้ เขาเรียกว่า cartographer ครับ จะมาแข่งด้วยอีกคนหนึ่ง เล่น สาม คนก็แข่งกัน สาม คนเนาะ ไม่ได้เป็นทีมนะ ถ้า สี่ คนเป็นทีมนะครับ ตัวนี้ครับ ก็จะมีกฎเพิ่มเล็กน้อยโดยการอย่างแรกคือเปลี่ยนนี้ก่อน มาเล่นด้านหลังก่อน อันเนี้ยจะได้เป็นคนได้เฉพาะ cartographer เท่านั้น คือ land ติด land Sea ติด Sea เนี่ย cartographer ได้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ combo เนี้ยได้จาก cartographer พูดง่าย cartographer ไม่ได้คะแนนมาจาก way อื่นในการ complete เขาจะได้มาจากโบนัสที่ไปประกบแล้วมี X ตัวบวกเนี่ยครับ หรือไป complete mountain หรือว่า coral เท่านั้นที่จะได้แต้มนะครับ อ่า ส่วนคาราวานครับ คาราวานเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมฮะ ใครลงก็ได้ แล้วแต่ตอนจบพิเศษนิดนึงครับ ถ้าอันนี้มากกว่าเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดว่าเท่ากัน cartographer ได้ให้ cartographer จะพยายามทำให้มันเสมอกันครับ อ่า ก็เป็นเหมือนกลุ่มที่สามที่เข้ามาแจมด้วยนั่นเองนะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดีสำหรับตัวของ cartographer นั่นเองครับ เรียกว่าเล่นตามปกติก็ได้ หรือจะเล่นตามเดิมก็ได้เหมือนกันนะ แต่สำหรับผมนะ เล่น สาม คนยังไงก็ต้องใส่ครับ Mountain Coral กับ Caravan and Ship นะ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเล่น สาม คนแบบปกติได้เลย เพราะเกมมันออกแบบมาให้เล่น สอง คนเท่านั้น แต่คนออกแบบก็จะพยายามเพิ่ม rule ของ สาม หรือ สี่ player เข้ามาให้นะครับผมโดย สี่ player ก็จะเป็น team up นะครับ เป็น สอง versus สอง ผลัดกันเล่น Land Sea Land Sea ไปเรื่อยๆนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็และนี่ก็คือทั้งหมดของ Land vs Sea นั่นเอง หรือ Land vs Sea นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นง่ายนะ แล้วก็มีลูกเล่นในการแกล้งกันในระดับหนึ่ง คือเราจะปิดเขาก็เปิดนะครับ เหมือนเพลงสักเพลงหนึ่งนะ ฉันพยายามจะปิด เธอก็พยายามจะเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นบอร์ดเกมที่น่าสนใจดีและออกแบบมาได้สนุกสนุกใช้ได้เลยนะ ก็ใครที่สนใจนะก็ลองหาซื้อมาเล่นดูนะครับ ผมว่าก็เป็นเกม สองถึงสี่ คนที่เล่นเพลินๆและใช้เวลาการเล่นไม่นานมากนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะรีวิวอะไรนะ ติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ